แต่ถ้าไม่มีเชือกก็บอกมาเดี๋ยวตัดออก ต้องมีเชือก ถ้าไม่มีเชือกไอ้บานตัวเนี้ยพังง่ายแน่นอน แบบไม่เอาเชือก พื้นเรียบ อันนี้เขาไม่เรียกว่าพื้นเรียบนะ อันนี้เขาเรียกว่ามีขาตั้งเนาะ พวกนี้เป็นถังใหญ่มีขาตั้ง แต่ว่าพื้นเรียบมันจะเป็นรุ่นเล็กนะ เรามีเหมือนกันพื้นเรียบ แต่ถ้าไม่เอาเชือกหรอ ไม่ได้นะ มันจะมีเชือกให้ด้วย ถ้าเพื่อนๆไม่เอาเชือกก็ นี่ตัวอย่างถังเล็กที่มีเชือกนะ อันนี้คือตัวอย่างถังเล็กสุดที่ก้นเรียบและก็มีเชือก แต่ถ้าไม่มีเชือกแอดมินไม่มีนะ มีให้ตลอดถังเล็กเนาะ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินพาดู สี่สิบ ลิตรด้วย นี่ สี่สิบ ลิตร น้ำแข็งหนึ่งกระสอบพอดี ขนาดกระทัดรัดตัวนี้ มีเชือกเหมือนกันจ้า เพราะว่าประโยชน์ของเชือกนะ เวลาเราดึงใช่ไหมทุกคน ลองจินตนาการว่าเราใช้ เราใช้ถังแช่นะ ปึ๊บ นี่นะ เห็นไหม มันจะมีความแบบ มันจะมีความรั้งอ่ะ เออ มันจะมีความรั้งถังไว้ มันอาจจะเวลาใส่น้ำแข็งมันจะหนักหน่อยนะ เนี่ย มันจะเปิดอย่างนี้ได้ แล้วก็ปิด อาจจะ อาจจะอย่างนี้ได้เลย ดึงมางี้ ระวังงับมือนะ นี่เห็นไหม ไม่มีเชือกไม่มีนะ ถ้ามันไม่มีเชือกอ่ะ ของโรงงานอื่นอาจจะมีเพื่อนๆลองดู แต่โรงงานเราต้องมีเชือก ถ้าไม่มีเชือก ไอ้บานตัวเนี้ยพังง่ายแน่นอน จะไปก่อนเพื่อนนะ มีเชือกดีกว่า อันนี้ สี่สิบ ลิตร แล้วก็ ยี่สิบห้า ลิตรนี่ เทียบให้ดู หกสิบ ลิตร ก็เรียบเหมือนกัน ดู ดูสีนี้แล้วกัน สีแดง หกสิบ ลิตร ก็เรียบนะ อันนี้ก็มีเชือกเหมือนกัน แกะให้ดูเลย มันมีทุกรุ่นนะทุกคน มันไม่มีมันก็แปลกๆเปล่า ไม่มีมันจะพังง่ายนะ แอดมินว่า ตรงบานพับมันเห็นปะ ไม่มีก็ตัดออก <laughs> พิกัดซื้อด้านล่างเด้อ